พอออกพรรษานั้นแล้ว องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย ก็ได้ออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานไปตามอัธยาศัย ท่านไปพักอยู่หมู่บ้านป่าแห่งหนึ่งในเขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ มีกุฏิเล็กเพื่อบำเพ็ญภาวนาอยู่หลังหนึ่ง ที่นั่นเคยเป็นที่พักบำเพ็ญของพระธุดงค์กรรมฐานมาก่อน ท่านเห็นว่าสงัดดี และห่างจากหมู่บ้านพอประมาณ ท่านจึงเข้าพักบำเพ็ญที่นั่น วันหนึ่งตอนกลางวันฝนตกหนักไม่อาจลงเดินจงกรมได้ หลวงปู่จึงปิดหน้าต่างฝาแถบ หรือฝาขัดแตะนั่งภาวนาอยู่ในกุฏินั้นซึ่งยกพื้นสูงพอประมาณ ขณะที่นั่งพิจารณาธรรมทั้งหลายอยู่ ปรากฏเหมือนมีห่อไฟแทงขึ้นมาที่ก้นท่าน ร้อนแปลบๆหยุดไป แล้วก็ร้อนขึ้นมาอีก ท่านจึงย้อนมาพิจารณาดูว่าเป็นอะไรกัน พอย้อนจิตมากำหนดจดจ่อเพื่อเอาเหตุเอาผลกับห่อไฟที่กำลังเผาก้นท่าน ก็ทราบได้ว่าไฟนี้เป็นไฟราคะตัณหา แสดงขึ้นมาจากใต้ถุนกุฏิ มิได้แสดงออกมาจากใจท่านเอง หลวงปู่กำหนดจิตพิจารณาทบทวน ก็ทราบอยู่อย่างนั้นว่าเป็นไฟราคะตัณหาแสดงขึ้นมาจากใต้ถุนกุฏิ สำหรับในจิตท่านไม่มีปรากฏเป็นจิตเป็นราคะตัณหาแต่อย่างใด ขณะที่หลวงปู่กำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่กับการพิจารณาไฟชนิดนั้น ก็ไม่คิดสะดุดใจว่าไฟนั้นมาจากอะไรที่ไหน เป็นเพียงรำพึงอยู่ในใจว่า ไฟราคะนี้มันติดตามเรามาได้อย่างไร เพราะเรามิได้มีความกำหนัดยินดีกับหญิงชายใดๆ ใจก็เป็นปกติไม่เกิดราคะ การไปบิณฑบาตในหมู่บ้านก็ไปด้วยความสำรวมระวังมีสติอยู่กับตัว ระวังสังเกตทุกแง่ทุกมุม บรรดาอารมณ์ที่เคยเป็นข้าศึกต่อจิตใจ ก็ไม่เห็นมีเรื่องราคะตัณหาเป็นอารมณ์แต่อย่างใด พอเรื่องสงบไม่แสดงอีก หลวงปู่ก็ลืมตาขึ้น จะออกจากการภาวนาหลังฝนหยุดแล้ว ก็พอดีมองเห็นด้านหลังผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินออกไปจากใต้ถุนกุฏิ ทำให้ท่านนำเรื่องไฟที่เผาก้นท่าน ออกพาดพิงกับหญิงที่เพิ่งออกไปจากกุฏิท่าน แล้วรำพึงว่า หญิงคนนี้คงคิดไม่ดีกับเรา เหตุการณ์จึงได้แสดงขึ้นทำนองนี้ที่เราเองก็ไม่คาดคิดว่าเป็นไปได้ ความจริงผู้หญิงคนนั้นอยู่ในวัยเบญจเพสยังไม่แก่อะไรเลย อาจจะเป็นสาวแก่แม่ม่ายมากกว่าเป็นหญิงที่มีสามี เธอคงมาเที่ยวเก็บผักอยู่หากินก็มิอาจทราบได้ ในมือถือตะกร้าใบหนึ่ง ขณะมาถึงที่นั่นเกิดฝนตกหนักพอดี เธอเลยรีบเข้าไปหลบฝนใต้ถุนกุฏิหลวงปู่ รอจนกระทั่งฝนหยุดแล้วถึงได้ออกไปจากที่นั่น เวลาที่หลวงปู่มองออกไปตามช่องหน้าต่าง ซึ่งเป็นฝาขัดแตะห่างๆ จึงมองเห็นหญิงคนนั้นเดินออกไปได้อย่างชัดเจน โอวาทธรรมคำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู